ทีนี้มาให้น้าสาวเฮ็ดให้กินทุกคน เออ คนบางคนมาบุญเว้ย ไอ้พันกับบุญให้กินแน่
มันเหมือน
โย่ กินแล้วบ่สะข้าว
ปลานิ่นบ่ไอ้ปันนะ
เผาป่าแล้วก็โคซีน
แล้วก็สามผู้ว้า
จากแม่นะลูก
เดี๋ยวเราสิขึ้นไปเป็นเครื่องมาทากินพันกับปุ้น
มด
ล้างผักแล้วเรียบร้อยยังแต่เผาป่าเผาแล้วเอ้ย
อืม อืมกำลังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน วันนี้เรามีลูกน้องทำกับข้าวให้กิน <laughs> ว้าว ว่าอย่าเอาตัวน้อยกับบ่มี่ โอ้ปลาตัวใหญ่ ก็
นี่โหต้นเป็นโห หน้าเด้อจะมีใจที่เอาน้ำมาจับไปจูนเลย ที่ค้างนอนเว้น ปู นอนมาเลย เนี่ย เอามะนาว
<laughs> เรียกว่าเท่าดินแล้ว
บุญ
มาบุญ ว้าวโอ้
ที่ดีนะให้อยู่ที่ขั้นไหนนะ
ที่ขั้นไหม
เดี๋ยวเอา
เอานี่เลยขั้นไหม
ไปอยู่ที่ เรียนนะ
อ๋อ
โหผัก
ห้าขั้นเพื่อใช้เลยสิสวยมากเลยผักเรา
ได้
เมื่อเขามันเพอละกิน
ใส่น้ำมะระพร้อม
ต้มค่ะ แกส้มกินกับกุ้งเหรอ อีตู้
ได้ลอย
เอาพระได้ไหมเอาพระมา
เกลือแล้วก็กุ้งเอาไปต้มน้ำอุ่นแบบนี้นะต้มมันจะดิ่งลงกับน้ำตาล
เลย พระ
เคี่ยวเลยน้ำตาล
เอาอันนี้ส้ม
น้ำตาลไอเซอร์เลย
เอาอันนี้เซลหม้อแล้วก็เซลน้ำเคี่ยวอีกก็ได้
เออมันจะต้มน้ำมันเอาตัวนี้ลงเลยก็ได้ สูตรแจ่วส้มบ่เจ๊ อันนี้เจียวตูด เอาน้ำเคี่ยวเลยต้มก่อน
สูตรเปิดสูตรมัน มันเป็นยาก
หม้อไฟฟ้าอาจจะมาเนาะ เพราะว่าเต่ามันค่ะปีนปัง
มองไปฟ้าไปเลย
ตัวนี้บ่หม้อไฟฟ้า อืม เดี๋ยวได้ปลดปลั๊กไฟลง
โอ้ย
ฮะ
กินมันน่ะคือซินดาดคือเจียวซินดาด
แซ่บ
อ่า
โย้ย
เจียวสิงด้านเลยนะ คักแต่เนาะ
เอา โอ้มันต้องเสิร์ฟบังหอมพร้อม
แมน เชื่อจะห่วงพอ
พอดีแล้วนี่นะเอ้ยชิมดูเอ้ย
อืมแต่เฮานะมันครบทีมแล้วมันเปิดร้านอาหารแล้วเนาะ ร้อยกัน
ซอยกันแล้วไว้
ยอด
โคโคซีนก่อนเดี๋ยวต้มแก้ว
กระโบเป็นมือกล้องกระโบ พักแล้วบ่อย
แหลนมือเลย
อืม
โอ้ยหาก็ลงดำหน้าไม่พัดตะปุกตะโต
โครถเอ้ยแก้วนะเพื่อสิซอยแล้วปลาบ่มีแห้งว่าซอยนี่สิมีดมันบ่เข้าหรือว่าบ่มีแห้งวะ
เอ๊ะขีดจะครบเลยนี่
มันเข้าแต่มองกกมีตัวนี้ป่านี่บ่ฟังได้
ขีดขีดขีดเคก็เฮา
ไปเมื่อมื้ออื่นบ่ ฮะไรมือเลยได้
ใช้มือ
มือเลยเลยเพิ่น
ขาดมือนึงก็เนาะ
อีกสาวมือเลยนะ ปะมาไว้เงิน มานอนเว้นเอาเงิน
อีแม่อีไปหาผัวใหม่บ่
ไปโคกบ่
เฮ็ดคือแก้ดอก
ป่ายังบ่พอกันเดพันซื้อซีนพร้อม อืมบ่ได้มีคนหลายเขากินเฮิรนเพื่อเฮิรนมัน เมื่อคืนนี้คนหลายไปซะเอ้ยรู้วงนะ
อืมพอดีงามเลย
นาทมนี่เต็มงัด
เออ
เข้าไปขึ้นหมด
บ้านใหญ่
บ่มันบุญพระเวท
อืม
เขามาแต่เวท หยุดก่อนก็ได้บอย
โคเลยบ่
ใส่น้ำเอ้ย
ใส่น้ำ
ต้มน้ำนะเอ้ย
อืม
มันฮ้อนแล้วเจ้ากระตุนโตลง
ชิ้นหมูนะเว้ยมันไปเสิร์ฟมัน
แต่เก่าคือเบอร์หมูเดี๋ยวนี้คือเยอะหมู
มันกินได้แหละ มันบ่ได้เจ็บ ไม่เชื่อตู้เย็นเลย
เดี๋ยวนี้คือเยอะคือสั่งเอาสั่งเอาได้
ไหนหัว
อืม
ไหนไหนหัว เป็ดเพิ่นก็แม่ย่างแต่สองตัวนี่บ่
มันเข้าแล้วบ่เอ้ยไฟ
โมไปเบิ่งอ้อดูบ่
น้ำไหลเอ้ย
หลายเพิ่นบ่
ต้องร่องอยู่แล้ว
นั่นน่ะมันเป็นที่กระตุ้นหรอ
แต่ว่าเอาไปเยอะเงินแต่ว่าเห็นเห็นเขาแล้วก็เฮ้ยได้
หลายคนคิดว่าสวัสดิ์สมอนดิ
แต่หมอนแล้วเฮอตายไปดึงอีกันไปก็มันชี้อีกันอยู่
เดี๋ยวคือเขาเลย
โอ้ยอีนายหมอนบ่
ชาวหมอนนะบอกกับพายกระเป๋าบักยืนไปอีในสางจูงจะมู่ไปเฮอมู่เฮอ
เออสวัสดิ์
เออ สมอนน่ะเพิ่นย่างก่อนหมู่รถไปมาฮอดห้างก็ไปซีมอยู่หูอีกันอีกันน่ะยืนเธอเบอร์ห้าสิบอีกันก็หอมแก้มดิ ปีนขึ้นทางหอมแก้มเลย
เพิ่นมากแล้วบ่
มักมีมักก็หอมพอได้เขาว่าว่ามีเงินมันจ้างจ้างนักฮ้องบ่
มักเฮาคันเฮามักผู้เลิกกันเฮาก็
อายุหูเป็นห้องเฟ้งอัน โหงแฟงอยู่แดนไก่นะเด้ อันเล่าในเยินเชิญมือคีย์บอร์ด
อืม บ่มันเฮาบ่
พ่อวันน้ำสมีเอ้ย
เออเบียร์เฮาดิเออได้แล้วโตเลย
เขาบ่งเยอะมาเขาลดนะเต้เย็นบ่งเขาละ
คีย์บอร์ดมันเยินโพดเพลงโหงแฟงแดนไก่
สุด
เออ
เอาไปล้างเลยเอ้ย
เออพอดีเนาะ
ฉันสิว่าฉันฉันสิว่าว่าขายเพลงตัวเองกินเนาะ
มันเป็น
เป็นกินลำกิน
นี้สิไปเซอร์อันโคหมู
อีเก๋ก็จ่อย อีเก๋ก็
ดีเจ
มันจังดีหน่อย
ดีเจดีดหลาย
ดีเจเพิ่นดีนั่นแหละไอ้มาก
เออน้องเปิ้ลสาวผู้ไทยอยู่เด้อ
เออน้องเปิ้ลสาวผู้ไทย
ไปบ่ถ่ายเอาไว้พอมอย
เปิ้ลกูในโมโหอีนางอันน้องบักแอนเต้นน่ะนะ
นี่สินั่น
ซักทุกทีก็เดินดูแดดนี่
คนบ่ได้สู้เต้นเด้
เออคนมันมีแมนโหมดนั้นอีกนะกับอีนุยน่ะ
อืม
คนแบบ อยู่ซื่อๆคนพวกนี้น่ะ
อันสู้เห็นบ่มากับ
เสียดายเด้บ่ได้ไปนำสู่เจ้าเมื่อคืนนะ อยู่เฮ้อเอ้ยมาเอาผัดญาติเอ้ยขี้ค้านอย่าสิ
คนแบบอันอีนางลูกเบาโน่มมันคนก็เนมเข้มข้นมันจังคือไปซักนั้นลูกพี่ก็เดินดูแดด
แม่
เฮ้ย โว้
กินข้าวปลาเนี่ยก็ บ่มักนี้ เขาใส่มักแมง ก็เฮ็ด
แต่ว่าทอดไข่บ่ได้มันไหม
เออมันแห้งบ่ได้มอนี่มันคือของไทยนะ
อืม อืมบ่แม่นอันนั้นมัน
ของไทยนะถ้าน้ำแห้งมันก็สตาร์ทเอง
อืม
มอนี่แม่นช็อกกันแหล้วมันก้นมันแห้ง
อืม
ใช้เป็นแล้วมันอยู่ดนนะของพวกนี้นะ อืม
ยังกระดงพี่บอย
ยัง
เคยเห็นหน้านำเออ เออนั่นน่ะ ยับลงมาพี่หน่อยหนึ่ง เคยเห็นหม้อกระทะในหน่อยหนึ่งเออ แบบเฮ็ดกินนะ อืม
ถึกใจ
เฮ้อพี่เหลอ ใกล้สิสุกแล้วบ่ปานนะ
อืมยังปืนท้องมันหน่อยนึง พอทั้งคนเลย
แม่จับพี่จินนี่จับจับพี่จินนี่ก็ยังมึง
ได้กินอยู่แล้วลูก
ปิ้งมันนะฮะวะน่ะ
อืม
กับหมู
เสียงฮ้องกันน้อยๆ
คนก็บ้าหมาบ้าแมวอะไร อีเมะยังหืนแมวนะ
อีแมวแม่ก็
ว่าเสือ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 
มันอยู่นั่นมันก็แค่มัน
ไอ้แสงมาจับแน่
มีแต่บีบห่ำมันเนี่ยบอกบ่อยว่า
เราเมื่อย
กัดมือกัดตีนมันพร้อม แซ่บ
ยังไม่นกไทย
แล้วมันทากิน
สาวคนไทย เร็วป่ะ ลงตอนนี้ มันบ่ตื่นเฉยแล้วก็ จับปากกูไป
เฮ็ดงานกับตุกเข้ากันเนาะ เอาเป็นลืมแล้วไปคนเอาเล็บออกแล้วเป็นคนสีวาวี อีกการนี้ไปอยู่นั่นบ่ลงสาวขึ้นหน่อยนึง
ได้ละ อ่ามาแล้วทุกคน เอ้ยอย่าพาวนั่งแนวนั้นนี่เฮ็ดอันนี้เฮ็ดเป็นแถวไปตี้
นางเองงาม
เบิ่งอย่าฟ้าว บอยยับออกก่อน
นางเล่นไป
เป็นสองผ้าจัดไปสิเกิลป้อคำบักใหญ่จัดไปเลย
มึงอย่าเฮ็ดก็ได้มันมีลมหูคอมึงอย่าเริ่มงานมึง
อย่ามันเมะความสามารถของมันบอกบ่อยนะ จัดไปป๊อกกี้ นี่เอาเอาพันพันพันโซ่ดู พันโซ่ เอฟ ซี ดู เอานี่ ใส่ข้าวปุ้นแล้วก็ใส่ปลา
ป้าเพิ่นหอมๆแล้วเพิ่นให้คำเยอะนะลูกอีก
กำลังกินเนาะ
น้ำมันมันแก่หน่อย
เข้าไปทอด
ไม่เชื่อ
ถามแล้วก่อน
ขอตัวกินก็เด้อทุกคนเด้อ
ตั้งไว้กันเรา
พี่น้องเฮาเอามากินแล้วกันเลย
ฟ้าเบิร์ดเก่งเลยทุกคน หายไปในพริบตา <laughs> อีเมเก็บ เดี๋ยวจะเก็บซอยอีเมก็เลยทุกคนนี่ป้ามื้อนี้น้องแต้วกับพี่แต้วแบบหวาน อืม แต่อาหารแล้วเพิ่นเนาะ